ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับโอ้โหช่วงนี้ รายการชิงแชมป์สโมสรโลกฟอร์ม drop ไปเยอะเลยครับเมื่อวานนี้หน้าช่องเละตุ้มเป๊ะเลยครับกราบขอโทษกราบขออภัย FC ทุกท่านที่ติดตามเบนเทพบอลกันด้วยครับวันนี้ ในอีก2กลุ่มที่น่าสนใจครับขอแก้มือและแก้ตัวกันหน่อยครับคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัว <laughs> ไม่เป็นไรครับมาเจอกันวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ครับในหน้าช่องแบบนี้ก็จะยังมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ FC พี่น้อง FC เบนเทบอลทุกๆคนเป็นประจำอยู่แล้วก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้เข้ารับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครเขาไม่ว่าจะเป็นบอลนอกกระแสสายตลาดนัดบอลสด ของสดของหวานบวกกับชุดคอลเลกชันตัวเน้นตัว VIP เดี๋ยวเบนจัดให้นะกลุ่มมันเหมือนเช่นเคยครับง่ายนิดเดียวครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนจะเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วนะครับเพียงเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านครับจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลส่วนในช่องทางแอปแดงพี่อยู่ตามนี้ add และเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้ครับยังเข้าครอบครัวฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับถ้าพี่ๆ FC พี่น้องทุกคนไม่เปิดโลกไม่เปลี่ยนครับเปิดอกเปิดใจแล้วตามเข้ามาแล้วฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามท่านใดที่ยังไม่ได้กดหัวใจฝากกดติดตามฝากกดหัวใจไว้ด้วยสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามไว้นะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เหมือนเช่นเคยครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์นะครับ3ทีมเน้นที่น่าเอาไปใส่เน้นใส่หนักเทหน้าตักกันได้วันนี้เบนจะขอโฟกัสที่รายการทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลกรอบแบ่งกลุ่มกันเหมือนเช่นเคยครับขอโฟกัสที่กลุ่ม E ก่อนเลยครับระหว่างอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเจอกับอุราวะเรดไดมอนด์ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ตรงครับก่อนเกมเขายกให้กับอินเตอร์มิลานครับจากกันโชซิลาอิตาลีครับเปิดโจทย์มาเหนือกว่าอุราวะเรดค่อนข้างเยอะครับไม่แปลกอกแปลกใจครับว่า อินเตอร์มิลานจะเปิดมาขนาดนี้วันนี้อินเตอร์มิลานต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆครับสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่อินเตอร์มิลานครับเบนจะมองว่าอินเตอร์มิลานนัดแรกที่เสมอกับมอนเทเล่มา1-1ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับคุณภาพเกมรุกคุณภาพเกมรับหรือรูปแบบการเล่นหรือแผนการเล่นก็แผนเดิมๆครับเล่นหลัง3นะครับ3-5-2อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้มีอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับคือพวกเขาหลังชนฝาแล้วต้องเก็บ3แต้มให้ได้เจอกับทีมที่มีศักยภาพทีมที่ต่ำกว่าตัวเองอย่างอุราวะเรดไดมอนด์นำซ้ำอุราวะเรดไดมอนด์นัดล่าสุดนะครับที่ จะเจอนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มที่แพ้ลิเวอร์เพลทมา3-1 พวกเขาไม่มีอะไรเลย ทั้งคุณภาพเกมรุกคุณภาพเกมรับวัดกันปอนต่อปอนตัวเองอินเตอร์มิลานเป็นถึงรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้เบนซ์มองว่าไม่ใช่งานยากขนาดนั้น แล้วโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้ก็ไม่ได้แปลกอกแปลกใจ เพราะว่าถ้าวัดกันด้วยคุณภาพทีมคุณภาพนักเตะตัวเองเหนือกว่าเยอะครับไม่ว่าจะเป็น2กองหน้าอย่างเราตาโรมาติเนสกับมาคุสตูลานอย่างนี้นะครับความแข็งแกร่งตัวต่อตัวบวกกับลูกกลางอากาศดีกว่าอยู่แล้วเชียร์อินเตอร์มิลานครับวันนี้ยังมองว่าด้วยโจทย์กระแสค่าสัมประสิทธิ์ทุกอย่างภาพรวมและโมเมนตัมเหนือกว่าอุระวะเรดครับเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์มิลานจะเก็บ3แต้มได้และจะชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูเชียร์อินเตอร์มิลานเป็นคู่แรกที่น่าสนใจสวยจะจัดและสวยมากๆครับ ส่วนคู่ต่อมาขอขยับมาดูอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่ม F ครับขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลา 5:00 ตรงครับจะเป็นฟูมิเนเซ่จากบราซิลครับวันนี้จะเจอกับวูซานฮุนไดจากเคลีกหรือเกาหลีครับ สำหรับโจทย์และแนวต้านก่อนเกมเขายกให้กับฟูมิเนเซ่ครับวันนี้เปิดโจทย์มาเหนือกว่าวูซานฮุนไดค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับคือวันนี้ฟูมิเนเซ่ต้องบังคับชนะไว้ก่อนค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปครับเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ฟูมิเนเซ่ครับ เพราะณทัวร์นาเมนต์รายการชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้ทีมจากอเมริกาใต้และจากลีกบราซิลค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีมากครับไล่มาตั้งแต่พาลไมรัสโบตาโฟโกที่ล้มยักษ์อย่างปารีสได้และสดๆร้อนๆนะครับอย่างฟลาเมโก้ค่ำคืนที่ผ่านมาที่ถล่มเชลซีไปถึง3-1วันนี้ฟูมิเนเซ่นะครับจะเจอกับบูซานฮุนไดเกรดฟุตบอลอเมริกาใต้คุณภาพทีมบวกกับนะครับทัดตัวต่อตัวทักษะฟุตบอลนะครับเบนมองว่าฟูมิเนเซ่ดีอยู่แล้วนัดแรกที่ฟูมิเนเซ่จะเจอกับดอร์ทมุนด์ย้อนกลับไปถ้าดูผลงานพวกเขายังไม่ได้แสดงศักยภาพในเกมรุกมากเท่าไหร่เพราะจะเน้นรับมากกว่าแต่คุณภาพเกมรับฟูมิเนเซ่ดีมากๆส่วนทางบูซานฮุนไดนัดล่าสุดครับพ่ายให้กับมาเมโลดี้ซันดาว1-0คือเหนียวพอประมาณแต่ก็มีหละหลวมและมีเล่นพลาดเป็นบางตำแหน่งและมีบางจังหวะร่างถ้าวัดกันด้วยจังหวะสำคัญเบนซ์ยังมองว่าเป็นทางฟูมิเนเซ่ที่ทีเด็ดทีขาดน่าจะเหนือกว่านะครับเชียร์ฟูมิเนเซ่ครับเชื่อว่าวันนี้จะเก็บ3แต้มเบียดชนะทางวูซานฮุนไดได้เป็นอย่างน้อยเป็นคู่ที่2ที่น่าเชียร์ครับปิดท้ายสวยๆโฟกัสที่กลุ่ม E นะครับขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลา 8 นาฬิกาของเช้าวันพรุ่งนี้เลยครับจะเป็นลิเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาครับจะเจอกับมอนเทเล่จากเม็กซิโกครับก่อนเกมเขายกให้กับทางลิเวอร์เพลทครับวันนี้เปิดโจทย์มาคือต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลิเวอร์เพลทครับเบนมองว่าคุณภาพเกมรุกบวกกับศักยภาพนักเตะหรือขุมกำลังในเชิงลึกและศักยภาพทีมลิเวอร์เพลทดีกว่าถ้าย้อนกลับไปดูนัดแรกครับลิเวอร์เพลทชนะทางอุราวะเรดไดมอนด์มาได้3-1แล้วกู้ลูกกลางอากาศดีมากๆได้จากลูกกลางอากาศถึง2ลูกแล้วมาเจอกับมอนเทเล่ซึ่งเสมอกับอินเตอร์มิลานมาได้1-1ตัวที่เราคุ้นชื่อคุ้นทีมหน่อยก็จะเป็นลามอสนะครับทำประตูได้ด้วยนำอินเตอร์มิลานได้ด้วยในนัดแรกที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้ง head to head ที่เจอกันเคยเจอกันมา2ครั้งในปี 2023 และ 2024 ครับปี 2023 กระชับมิตรเป็นทางลิเวอร์เพลทที่ชนะมอนเทเล่มาได้1-0 และปี 2024 เสมอกัน1-1 เอาจริงๆมันก็เป็นบอลสูสีเกรดฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาและเกรดฟุตบอลลีกเม็กซิโกแต่ถ้าวัดกันด้วยทีเด็ดทีขาดในคุณภาพเกมรุกเบนจะมองว่าลิเวอร์เพลทนะครับคุณภาพเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันและเด็ดขาดกว่าเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์เพลทจะเก็บ3แต้มและการันตีการผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายครับเชียร์ลิเวอร์เพลทไปนะครับวันนี้เชื่อว่าชนะได้แน่ๆนี่คือ3ทีมที่น่าจะให้เลือกเชียร์ในวันนี้ครับเดี๋ยวตัวอื่นเราไปเจอกันในบ้านครับ3ทีมนี้อยากแนะนำว่าแยกเน้นทุกตัวการันตีกำไรครับประกอบไปด้วยอินเตอร์มิลาน ฟูมิเนเซ่ลิเวอร์เพลทครับตัวอื่นเราไปเจอกันในบ้านเปิดใจแล้วตามเข้ามาเข้าบ้านปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วหรือช่องทางแอปแดงพี่อยู่ตรงนี้ add เข้ามาแล้วเพิ่มเพื่อนทักกันเข้ามาได้ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกพี่น้องเบนซ์เทพบอล FC ทุกท่านขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ